การพัฒนาตามแนวการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ท่านที่เคารพครับ เป็นการพัฒนาที่ก่อให้เกิดความมั่นคง ทำให้ก้าวหน้า แล้วก็ทำให้มีความเจริญ พระองค์จะทำอะไรพระองค์จะมีพื้นฐานความมั่นคงอย่างที่ผมเรียน ซึ่งการทรงงานของพระองค์หรือแนวทางการทำงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ก่อให้เกิดความปลอดภัย ทำให้เจริญ และทำให้มีความสุข จะได้เห็นว่าเมื่อเกิดความปลอดภัยแล้วก็เกิดความมั่นคง มั่นคงนั่นเกิดจากมั่นคงที่ชีวิตการทำเป็นอยู่นี่มันปลอดภัยขึ้น มันมีความปรองดอง มันมีความอยู่ดีกินดีในบ้านในสังคม มันเกิดสวัสดิภาพ นะ มันก็จะเกิดสวัสดิภาพ แล้วที่สำคัญก็คือมันเป็นความสุข ที่สงบ ภายใต้สุขที่มีภูมิคุ้มกัน อย่างเช่นพระองค์บอกต้องต้องดีดูดิน ดูแลดิน ดูแลน้ำ แล้วก็ดูแลป่า จะพัฒนาอะไรต้องสามอย่างต้องไปด้วยกัน และสำคัญต้องระเบิดมาจากข้างใน พระองค์บอกว่าขาดทุนเนี่ยคือกำไรนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะทำอะไร แล้วก็มีความพอเพียง ที่ผมเรียนไปเมื่อครั้งก่อนว่า ความพอเพียงคือความพอดี อยู่ระหว่าง ความสุดโต่ง ทั้งซ้ายและขวาสุดโต่ง มีสิ่งเลวร้ายมีอันตรายอยู่ อยู่ตรงกลางมีความสมดุลมีความปลอดภัย มีความพอดี อยู่ ใช้ชีวิตทุกวันนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับ ใช้หลักของพ่อ จะเป็นประโยชน์ที่สุดครับ